สวัสดีค่ะ หนูชื่อณัฐธิดาพรแก้วดอนหันนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวศศิวิมลเกษมาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวณัฐธิดาโพวัฒน์ค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนสกลระดับอำเภอโคกสำโรงค่ะ
วันนี้พวกเราขอพาทุกท่านเดินทางเข้าสู่โลกของวิทยาศาสตร์ ที่สนุกและน่าตื่นเต้นไปด้วยกันค่ะ
วิทยาศาสตร์ไม่ได้มีอยู่แค่ในห้องเรียน แต่วิทยาศาสตร์มีอยู่รอบๆตัวเรา
พร้อมหรือยังคะที่จะไปไขความลับกับพวกเรา โดยการแสดง Science Show ในเรื่องภารกิจพิชิตไอติมสุดวิทย์
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ถ้าพร้อม ไปกันเลย ร้านไอติมเปิดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะด็อกเตอร์ วันนี้ออกเวรมาเหนื่อยๆรับออเดอร์อะไรดีคะ
เอาเหมือนเดิมค่ะ แม่ค้าสุดสวย
ว่าไป ว่าไปด็อกเตอร์เนี่ย รอแป๊บหนึ่งนะคะ ใครจะสั่งอะไรจะสั่งเพิ่มได้เลยนะ
เฮ้ย นี่มันไอติมที่อร่อยที่สุดในโลกเลย เอาล่ะ นี่คือรายการสั่งไอติม ต้องส่งให้ร้านนี้
ฮะ นี่มันกระดาษเปล่านี่ ไม่เห็นมีอะไรเลย เธอเอากระดาษเปล่ามาให้ฉันทำไม
ไม่นะ เมื่อกี้ฉันยังเห็นข้อความอยู่เลย ข้อความหายไปไหน
อย่ากังอย่าตกใจไป ฉันรู้ ฉันสามารถทำให้ตัวหนังสือแสดงออกมาได้ มาดูพร้อมกันเลย
ว้าวว้าวว้าว ขอผู้กล้าหนึ่งคนค่ะ ที่จะมาทดสอบกับเรา อ่ะ ตรงนี้ข้างหน้าเลยค่ะ ชื่ออะไรคะ ทอขวัญ นี่ใช้หมึกอันนี้นะคะ เขียนลงไปในกระดาษที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ใช่ค่ะ ระบายลงไปเลยค่ะ ระบายทั่วๆเลยค่ะ ว้าวว้าวว้าว
มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
นี่คือผงขมิ้น มีสารที่เรียกว่าเคอร์คูมิน ซึ่งเป็น indicator ธรรมชาติ เมื่อเคอร์คูมินสัมผัสกับเบกกิ้งโซดาซึ่งเป็นเบส จะเปลี่ยนจากสีเหลืองกลายเป็นสีน้ำตาลแดง กระบวนการนี้เรียกว่าการแสดงผลของ indicator ต่อเบส ประโยชน์คือ ชช่วยสร้างความเข้าใจเรื่องปฏิกิริยาเคมี ระหว่างกรดและเบส สามารถทำข้อความลับได้
ขอขอบคุณผู้กล้านะคะ เดี๋ยวมอบของรางวัลให้ นี่ค่ะ ต่อเลย ต่อ
คนขับรถ
วิทยาศาสตร์เปิดเผยทุกความลับ
เกินหรือเปล่า
ต่อ
ราคาสองร้อยที่พัก
มันจะสั่งอะไรคะ
เอาช็อกโกแลตค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าทำไอติมให้นะ อุ๊ย เครื่องไฟดับ เครื่องทำไอติมใช้ไม่ได้ ไอติมจะเสร็จได้ยังไงเนี่ย
อย่ากังวลเลย ฉันมีวิธีทำไอติมโดยไม่ใช้ไฟฟ้า
มีอะไรคะ
แค่มีน้ำแข็ง แล้วเราก็เติมเกลือลงไป
แล้วก็คนค่ะ
หลังจากนั้นก็ใส่ลงไปในภาชนะ
ไม่ได้ ไม่ได้ เออโทรให้หน่อย ที่นอนมันดีอะไรดี
ขอเชิญผู้กล้าหนึ่งคนค่ะ
แต่มันไม่มีอะไร มีแต่มันมีอะไรไม่ได้
ถือแก้วไว้นะคะ
ปิดฝาปิดจุกนี้ไว้ด้วยนะคะ
คนละห้อง
ถ้าพร้อมแล้วเรามาเขย่าพร้อมกันเลยค่ะ
เอียงข้าง โอ้ยตาเธอนะ
ลองเปิดฝาดูค่ะ เปิดไม่ได้
แล้วก็ข้างในก็จะมีไอติม มันก็จะแข็งพอดีนะ ข้างในก็จะมีกลายเป็นไอติมนะคะ
มอบของขวัญให้ผู้กล้าค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ปกติจุดเยือกแข็งของน้ำคือศูนย์องศา แต่เมื่อเราเติมเกลือลงไปในน้ำแข็ง เกลือจะทำให้จุดเยือกแข็งของน้ำลดต่ำลง และทำให้น้ำแข็งละลายช้ากว่าปกติ ขณะที่เกลือทำให้น้ำแข็งละลาย จะดูดความร้อนจากรอบๆได้อย่างรวดเร็ว ส่งผลให้อุณหภูมิภายในถุง ลดลงต่ำกว่าศูนย์องศา ความเย็นที่ลด ความเย็นที่ต่ำกว่าจุดเยือกแข็งนี้ทำให้นมกลายเป็นไอติมได้ในเวลาอันสั้น กระบวนการนี้เรียกว่าการลดจุดเยือกแข็ง ประโยชน์คือเรียนรู้การลดจุดเยือกแข็งของน้ำที่สามารถนำไปใช้ในการเก็บรักษาอาหาร และควบคุมอุณหภูมิได้ สามารถทำไอติมกินเองได้ในกรณีที่ไม่มีเครื่องทำไอติม เช่น ตอนเข้าค่าย ตอนทำกิจกรรมในบ้านหรือในห้องเรียนค่ะ
ว้าวว้าวว้าว
วิทยาศาสตร์เปิดเผยทุกความลับ
เปิดเผยทุกความลับ ไอติมพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่ค่ะไอติม
โอ๊ยฝุ่นเข้าตา ใครก็ได้เอาน้ำมาล้างให้หน่อย
อุ้ยเดี๋ยวแม่ค้าหาน้ำให้เช็ดนะคะ เฮ้ย น้ำหายไปไหน น้ำหายไปหมดแก้วเลย
ขอเชิญผู้กล้าหนึ่งคนค่ะ
นี่แก้วน้ำนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเทน้ำเปล่าลงไปในแก้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้เทลงในแก้วว่าจะมีน้ำไหลออกมาหรือเปล่า พวกกล้าเทลงในแก้วเลยค่ะ ใช่ค่ะ ยกสูงสูงอ่า ลองเทดู ไม่มีน้ำไหลออกมานะคะ เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
นั่นไม่ใช่น้ำธรรมดานะ นั่นคือสารดูดซับที่เรียกว่าโพลิเมอร์ หรือที่เราเรียกกันว่าแพมเพิร์สไง โซเดียมโพลีอะคริลิก เป็นโพลิเมอร์ชนิดพิเศษที่สามารถดูดซับน้ำได้มากกว่าร้อยเท่าของน้ำหนักตัวเอง เมื่อโซเดียมโพลีอะคริลิกสัมผัสกับน้ำจะเกิดการขยายตัวของโมเลกุล เกิดการดูดซึม น้ำที่ถูกดูดซับกับเก็บจะอยู่ในโครงสร้างของโพลิเมอร์และเปลี่ยนสภาพเป็นเจล น้ำในแก้วไม่ได้หายไปจริง แต่เปลี่ยนสภาพเป็นของกึ่งแข็งที่ไม่ไหล โซเดียมโพลีอะคริลิก นิยมใช้ในผ้าอ้อมเด็ก แพมเพิร์ส และผลิตภัณฑ์ดูดซับความชื้นต่างๆ ประโยชน์คือ ประโยชน์คือ รู้รู้ที่มาของการดูดซับน้ำของโพลิเมอร์ที่ใช้ในชีวิตจริง เช่นผ้าอ้อม สามารถกำจัดของเสียที่มีน้ำได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ว้าวว้าวว้าวที่น้ำหายไปเพราะถูกดูดซึมด้วยโพลิเมอร์ โพลิเมอร์นี่เจ๋งสุดๆเลยอะสามารถสามารถดูดซึมน้ำได้หลายเท่าตัวเลย
วิทยาศาสตร์เปิดเผยทุกความลับ
วิทยาศาสตร์เปิดเผยทุกความลับ
พวกเราชาวสกรระดับอำเภอโคกสำโรงขอจบการแสดงไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เก็บ